เรื่องใหญ่ที่ต้องใส่ใจ พรรคภูมิใจไทยได้สรุปนโยบายสำคัญภายใต้แนวคิด สี่ เดือน สี่ ภารกิจหลัก เพื่อฟื้นความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทย โดยมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาเร่งด่วนสี่ด้านหลักได้แก่ภัยเศรษฐกิจ ภัยความมั่นคง ภัยธรรมชาติ และภัยสังคม ซึ่งจะมีการอภิปรายในรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เศรษฐกิจ ลดค่าครองชีพ ด้วยโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่หลายคนคุ้นเคยเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย พลังงานทดแทน ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและขนส่ง แก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตร ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาสินค้าตกต่ำ และป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตร ความมั่นคงและการต่างประเทศ การทหารควบคู่การทูต รัฐบาลจะใช้ทั้งมาตรการทางทหารและการทูตเพื่อรักษาอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติ เช่น กรณีพิพาทไทย กัมพูชา ภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชน ปรับปรุงระบบเตือนภัย พัฒนาระบบเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยเหลือผู้ประสบภัย เร่งด่วนและโปร่งใส ปัญหาสังคมและอาชญากรรม ปราบปรามยาเสพติด การพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ดำเนินการอย่างจริงจัง Entertainment Complex ต้องไม่มีคาสิโน แต่เดี๋ยวก่อน ประเด็นที่น่าสนใจคือการนำนโยบายเหล่านี้ มาปฏิบัติจริงจะทำได้อย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างไรบ้าง แล้วคุณล่ะคะคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายเหล่านี้ มีข้อเสนอแนะหรือข้อกังวลอะไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ